วันนี้เรามารีวิว ของกินที่เราไปงานเกษตรมานะคะ เออกล่องแรกเป็นพุทราแช่อิ่ม นี่เป็นขนมหวานถ้วยละห้าบาท มีมีกุหลาบเนี่ยอลัวกุหลาบเนี่ยสิบบาท แล้วก็สิ่งนี้ <laughs> สิ่งนี้คือหมูปลาร้า <laughs> แล้วก็มีหมูยอสิ แล้วก็อันนี้ทุกคนเราไม่เคยกินนะ อันนี้คือหางหมู หางหมูอบโอ่ง เดี๋ยวเราจะชิมนะ เออ อันนี้คือหางหมูอบโอ่ง แล้วก็ ขนมปัง เราเราซื้อมาหลายอย่างมากเลยค่ะ อันนี้เป็นขนมปัง
เขาเรียกว่าปังบอนดิบค่ะ
อะไรนะ ขนมปังอะไรสักอย่างเนี่ย เขาเอาไปไปทาเนย แล้วก็มาราดกับชาไทย เดี๋ยวเราจะรีวิว แต่อันนี้น่ากินมาก เราจะชิมพุทรานมสดแช่อิ่มนะคะ หมูยอพริกไทยดำ ขาหมูอบโอ่งครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ หมูปิ้งปลาร้า ขนมหวานจุ๋มจิ๋มบ้านฝอยทองค่ะ อันละห้าบาท และปังบอนดิบชุดละเจ็ดสิบเก้าบาท เริ่มจากหมูยอ หมูยอนครพนมนะคะ อันเบอร์เริ่มเนี่ยเห็นไหมอันนี้เป็นหมูยอพริกไทยดำอืมอร่อย หมูยอนครพนม ต่อไปเป็นหางหมูอบโอ่งค่ะ จากนครปฐมนู่นนี่นี่ปึ๊บเราแกะแล้วนะ นี่น่ากินไหมดูดูน่ากินเนาะเขาบอกว่าให้ทดลองซิว่ามันอร่อยนะคะนี่คนขายบอกอร่อยนะคะอุ้ยมันชิ้นใหญ่อ่ะ เรากินไม่ไหว เดี๋ยวเราขอกินในตรงอันนี้อันนี้อันนี้ไอ้ที่ไอ้ที่อะไรนะหนังมันอืมอืมกรอบฟันแตกอืมนุ่มค่ะ อืมอร่อยอร่อยต่อไป ชิ้นต่อไป หมูปลาร้ามันมีแบบหมูปลาร้าแล้วก็อะไรนะอันนี้อันนี้อันนี้สงสัยอืมไม่รู้อ่ะ มันใส่มารวมกันอืมอันนี้ได้จะจิ้มแจ่วอ่ะอืมอร่อยอ่ะอืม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 หมูอร่อยฮะอืมอร่อยค่ะเนี่ยเนี่ย ม อืม แต่อร่อย นี่ค่ะ นี่นี่ดูขนมปัง ปังเวอร์เน้นนม ขนมปังเวอร์เน้นนมนี่ อืม น่ากินไหม น่ากินเนาะอันเนี้ย เรายังไง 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 ว้า อ๋อ อันนี้ อันนี้เป็นด้านหลังมัน อันนี้เป็นด้านหลัง แต่ว่าข้างหน้าเขาทำเป็นชา ชาไทยนะ ชาไทย อุ้ย มัน <laughs> มันจะหงายอ่ะ มันจะหงาย มันจะโงยตุ๊บ เราต้องอย่างนี้ เราต้องอย่างนี้ เราต้องจับอ่ะ อย่างนี้ อืม อืม ชาไทยอร่อย อร่อยค่ะ ปังเวอร์ ปังเวอร์เน้นนมค่ะ ต่อไปเป็นขนมหวาน ดูขนมหวาน ขนมหวาน นะเดี๋ยวนะ กล้วย กล้วยขาด อ่า ขนมหวาน มันหอมหอมมาก มันหอมอ่ะ หอมมากเลย เรารีวิวหน้าบ้านนะ อาจจะมีจักรยานเด็กขี่ไปมา อันนี้เรากินอันนี้ก่อน อะไรนะ เราขาดความหวาน เราเป็นคนอ่อนหวาน เราต้องกิน เราต้องกิน <laughs> อืม หวานมากค่ะ หวานมาก พุทราแช่อิ่มกล่องละร้อยยี่สิบ น่ากินไหมคะ น่ากินมาก นี่เรารีวิวที่บ้านนะ อืม อร่อย อร่อยอ่ะ
จบการรีวิวของกินที่ซื้อมาจากงานเกษตรนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะ ช่อง Sister Journey สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย